ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เอนดี้กับน้องซาซ่า นิดนึงวันนี้ลูกค้านี่นะคะหนึ่งนี่นะคะ ลูกค้ากันนะคะ ทำงานกันอยู่นะคะ วันนี้เราตัดผมให้กับน้องโบ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายเลย
น้อง
บ๊ายบายเลย
ขี้อายขี้อาย
น้องเป็นคนขี้อาย
พี่ซาซ่าตัดผมให้น้องโบ ค่ะ
มองกล้องเลยมองกล้องเลย
มองกล้องก่อนลูกมองกล้อง
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานยิ้มหวานเลย
ขี้อายน้องโบ วันนี้พี่ซาซ่าตัดผมให้สวยๆนะ แอบส่องดูค่ะ
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลย
สามขวบสี่ขวบแล้วมั้ง ขี้อายอ่ะ
ขี้อาย
ทำคอตรงๆบอกให้น้องทำคอตรงๆเดี๋ยวพี่ซาซ่ากำลังตัดผมอยู่
น้องคอตรง คอตรงคอตรงเลย
ค่ะเดี๋ยวมาส่องดูนี่น้องคนนี้นิดนึงมาส่องก่อน แอนโทนีสวัสดีค่ะ แอนโทนีอันนี้กี่เดือนนะ
นี้เก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนแอนโทนีโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วกลัว โอ๊ยเอาไปแล้ว ค่ะ ไหนน้องบอ
จะมองหันเลยน้องมองหันเลย
อันนี้รอยสักเดี๋ยวนี้คะ ว่าซาซ่าเวลาแสงสะท้อนรอยสักสวยมากลูก ช่องแก้มรอยสักหมดเลยอันนี้ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตานะคะ อันนี้วันนี้มาโชว์รอยสักของพี่ซาซ่าด้วยเห็นไหมพกนิดนึงอ่ะเห็นไหม ตัวตุ๊กตาอะไรวะเดี๋ยวนะคุ้นๆจังเลย เยอะอยู่เยอะอยู่ ไหนส่องน้องโบสิลูก
ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลยพี่จะส่งนะ
ค่ะ
กล้องเลยมองกล้องเลย มองกล้องเลย
ค่ะ
มองกล้องเลยมองกล้องเลย
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะ
บ๊ายบายกันเลยบ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
พี่ซาซ่าฝากบอกเด็กนิดนึงตัดได้รักเด็กไหมคะ <laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ